เออทุกคนจบแล้วจบแล้วจบแล้วโอ้ เนาะ เนี่ยจบแบบเนี้ย จบแบบมีคดีอะ ซีซั่นสองอยู่ไหน หวังนะคาดหวังนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะอ่ะก็ปิดจบไปเรียบร้อยนะครับผมกับบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณนะครับผมสามสิบแปดตอนคุณฟังจากชื่อเรื่องคุณจะรู้ไหมว่ามันคือซีรีส์แนวสืบสวน นึกออกปะ นึกออกไหมเออ บันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณ ฟังยังไงฟังไงให้มันดูว่ามันสื่อว่านี่คือซีรีส์สืบสวน ฆาตกรรม ไม่มี เนาะเราฟังแล้วโอ๊ย บันทึกหิมะโอ๊ยต้องแบบเย็นเย็นหนาวหนาวมีหิมะอ่าอยู่ภาคเหนือวะอะไรอย่างงี้รุ่งอรุณอู้แสงรุ่งอรุณยามเช้าอย่างเงี้ยเออเนาะแต่มันจะสื่อในแนวว่าแบบ เนี่ยใต้หล้าไร้ความอยุติธรรม รุ่งอรุณ ตื่นมาเบิกบานอะไรอะไรอย่างงี้วะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเนาะเออเพราะว่าคิดว่าน่าจะชื่อไทยชื่ออังกฤษน่าจะไม่เหมือนกันหรอกอืม นะอ่ะแต่ใดๆก็คือเป็นซีรีส์ที่ ไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้นี่จะยกให้เป็นซีรีส์แนวแนวสืบสวน ยกให้เป็นอันดับหนึ่งของปีนี้ ยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เนาะคือไม่ได้เราเราดูเราไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะเนาะเพราะว่าเราเราทำ react เราก็ รอซีรีส์เรื่องใหม่ๆออกมาอยู่แล้วเนาะแล้วพอเรื่องนี้เนี่ยประกาศจะ on air ปุ๊บ เราก็จะดูแหละดูแหละเนาะด้วยความที่พระเอกเป็นพี่อ่าวรุ่ยเผิงเนาะเออเราก็ติดตามมาจากเรื่องก่อนเนาะพอมาดูเอาแค่ตอนแรกทุกคนตอนแรกมันตกเราได้แบบมหาศาลมากๆเนาะคือเปิดมารู้เลยว่า โอเคมีปัญหาเนี่ยอยู่ๆโอ้โหเปิดมาไม่กี่วิพ่อกับแม่เสินหวานโดนธนูยิงตายตกน้ำอารองฉินโดนยิง นะฮะเออนางเอกกระโดดน้ำลงเนาะเออแล้วก็รู้เลยว่าจุดประสงค์ของการ การมีของเสินหวานคืออะไรเนาะการมีชีวิตอยู่ต่อของเขาคือเพื่อสืบหาต้นตอว่าพ่อแม่ตายเพราะอะไรใครเป็นคนทำฉันจะต้องทวงความยุติธรรมให้กับพ่อของฉันถึงแม้ว่า พ่อพ่อเขาแม่เขาถึงจะเขียนจดหมายว่าไม่ต้องไม่ต้องอะไรเงี้ยเนาะเออซึ่งมันเป็น character นางเอกที่เราต้องการมากๆจริงๆเนาะเป็นเป็น character ที่แบบไม่ยอมปากแซบมีความสามารถทุกอย่างคือรวมอยู่ที่เซินหวาน จริงๆคือดูดู อี พี แรก อี พี เดียวคือประทับใจมากเนาะ เออนะครับปลอมตัวเข้าไปอยู่ในตระกูลฉินเริ่มสืบคดีนึกออกไหมเออเริ่มจากแบบ ยังไงอะ ก็เริ่มสืบใช่ไหม เริ่มสืบไปเจอ คุณย่าของพระเอกเนาะจนแบบเออได้เส้นได้สายก็เริ่มสืบทีละนิดทีละนิดเกิดเหตุในตระกูลฉินก็เริ่มสืบทีละนิดจนโอ้โหเนาะ เออร่วมเดินทางไปกับตระกูลเยียนเนาะเยียนฉือนะครับทุกคนก็มาถึงจุดจุดนี้เนาะก็เป็นพล็อตเรื่องที่ ซับซ้อนมากไม่น่าเชื่อว่า สามารถคิดได้ขนาดนี้ <laughs> จริงๆเนาะคือคือเนี่ยนี่เป็นคนที่ไม่รู้นะอาจจะปัญหาส่วนตัวแล้วกันคือชอบมีปัญหาเกี่ยวกับการจำเนี่ยรายรายละเอียดคนในตระกูลเนี่ย โอ้ราชวงศ์เนี่ยดูมีอยู่กี่คนเต็มไปหมดนะมีองค์ชายเก้าคน เนาะแต่ละคนก็อือหือเนี่ย ตัวละครทุกตัวละครที่โผล่มาทั้งหมดคือ ไม่มีใครจืดเลย โผล่มาทุกคนต้องมีบทหมดนึกออกไหมเออทุกคนมีบททุกคนมีเรื่องราวมีสตอรี่ มาเชื่อมโยงแต่ละคดีทุกคน ไม่เว้นเลยเนาะทุกคนเลย นะฮะอาจจะมีแค่ไอ้ตรงนิดนึงตรงที่คดีขนส่งเกลือเนาะไอ้พวกนั้นตายเร็วไปนิดนึงเนาะเราเราคิดว่าตอนนั้นน่าจะแบบว่าไปเล่นคดีตรงนั้นแบบเยอะๆแต่ว่าช่วงนั้นมัน มันไปเล่นไอ้ฝั่งตระกูลผางอืมจุดเชื่อมโยงมันคือตระกูลผาง นะฮะเออตอนนั้นเราคิดว่าเอ้ยน่าจะไปเล่นในตรง โรงจำนำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออไอ้ขนเกลือแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าไอ้ไอ้ยิบยิบย่อยๆเนี่ย มันไปรวมอยู่ที่ราชวัง เออมันไปรวมอยู่ที่ราชวังเลยก็คือโอ้โหทุกอย่างนี้อยู่กับฟาบาท เนาะฟาบาทรับจบเนาะประเด็นก็คือมันมันจริงๆเรื่องเนี้ย ปมหลักอยู่ที่ฟาบาท อยู่ที่ไทเฮาที่คลอดลูกออกมาเป็นฝาแฝด นะฮะเออซึ่ง ยังไงนะคือตอนนั้นฟังฟังไม่เคลียร์ ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือน่าจะยังไง ลูกเกิดมาเป็นฝาแฝดคนหนึ่งอ่อนแอซึ่ง ตามประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อของเขาคิดว่าลูกที่อ่อนแอคืออัปอัปมงคล เนาะก็เลยต้องส่งออกไป เนาะคือคือไม่ได้หรอกจริงๆต้องตายถูกไหมแต่ว่า เขาอ่ะเขาคลอดออกมาเนาะลูก เขาเลือดเนื้อเชื้อไขอ่ะเออเขาก็เลย ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ลงก็เลยส่งไปนอกวัง เนาะจน วันหนึ่งจึงไม่ใช่วันหนึ่งหรอก ก็อายุเยอะแล้วนะเออครึ่งชีวิตแล้วนะเกินครึ่งชีวิตแล้วด้วยเนาะเออก็มารู้ว่าวันหนึ่งฉันคือลูกของ ฮ่องเต้ไม่ใช่ลูกของฮ่องเต้เขาเรียกว่าอะไรเป็นเชื้อราชวงศ์แล้วกัน เออ เนาะเขารู้สึกว่าเขาได้เป็นพี่ชายด้วยนี่ใช่ไหมเขาเกิดก่อนเนาะมีมีมีปานใช่ไหมมีปาน เนาะเออก็เลยแบบว่าไปกบฏ เนาะฆ่าฮ่องเต้องค์ปัจจุบันตอนนั้นแล้วก็สวมรอยจี้ปานออกเนาะถามว่าการบริหารบ้านเมืองของเขาดีไหมก็อาจจะดี เนาะแต่สตอรี่ที่เราเห็นคือมันไม่ดีสักอย่าง <laughs> นึกออกปะเพราะว่าทุกอย่างเขาทำเพื่ออำนาจของเขาเพื่อการคงอยู่ของเขาเพราะเขาสลับตัวมาฆ่า น้องชายของเขาเพื่อที่จะขึ้นมาบัลลังก์เนาะไทเฮาก็รู้ นะใครรู้อีกฮองเฮาก็รู้เอาเอาเป็นว่าไอ้ตัวบิ๊กบิ๊กมันก็รู้กันหมดอ่ะอืมเนาะแต่มันก็คิดว่า ก็ก็ทำหน้าที่ของฮ่องเต้ได้ดีนี่ขนาดไทเฮายังพูดเลยว่าเขายังบริหารบ้านเมืองได้ดี นึกออกไหมเขาก็เลยปล่อยปล่อยไปเพราะว่า ก็ <laughs> ก็ไงอ่ะไอ้ก็ไอ้ไอ้คนไอ้ตัวจริงมันถูกฆ่าไปแล้วอ่ะเออสุดท้ายแล้วเขามาสวมเขาก็ทำได้ดีแต่พลาด พลาดนี่แหละพลาดตรงที่ไปฆ่า สนมจินเอยฆ่า ชายาสิ้นอ่องอย่างเงี้ย เออไปฆ่าทิ้ง เนาะก็เลยนั่นแหละมันเลยพลาดไปหมดไง พลาดไปหมด นะครับแล้วก็ไอเยียนฉี คิดว่าแบบปล่อยมันไปแล้วจะไม่เป็นอะไรสุดท้ายก็โยงเข้ามาตัวเอง นะเออส่วนองค์ชายสามเนาะที่พอ ก็พ่อเขาถูกฆ่านะ เออเขารู้ว่าว่าโดนวางยามาไปไปทำไปทำแผลรักษาแผลก็คืออีปานนะใช่ไหมเออกลับมาแล้วตายเนาะตัวเองกินไปนิดนึงตาบอด เออมันไม่แค้นได้ไงเนาะคือถ้า คือถ้าพูดในในมุมในมุมชาวบ้านอย่างเราแล้วกัน เนาะหรือหรือแม้กระทั่งในโซเชียลอะ ทำขนาดนี้ สิ่งที่มันควรเจอคือมึงต้องโดนฆ่าหรือเปล่าวะ นึกออกไหมอ่าอย่างเวลาเราดูข่าวที่มันแบบคดีแบบฆาตกรรมหรือขืนข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยไหม เออเราแบบข่มขืนแล้วฆ่าอย่างเงี้ยสิ่งที่มันควรได้รับก็คือประหารถูกไหมทุกคนจะพูดในโซเชียลมึงควรตายทุกคนควรตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่ พวกอย่างเยียนฉืออย่าง หว่านเอ๋ยเงี้ยเขามองว่าเฮ้ยกฎหมายมันช่วยได้ หรอปะเออเราทำไมเราไม่เอากฎหมายมาช่วยเนาะแต่ทุกคนก็น่าจะรู้นะอย่างประเทศไทยบ้านเราก็ นะฮะการใช้กฎหมายอะไรเงี้ยเนาะบางที บางทีคดีที่ ฆ่าคนตายยังรอดมาทุกวันนี้ได้นึกออกมามันเลยทำให้คนเรา ไม่เชื่อไม่ศรัทธาในกฎหมายเนาะพอเวลาเราเจอข่าวอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าก็ตายไปเลยมึงฆ่าคนตายมึงก็ควรตายมึงควรประหารนะฮะถูกไหมถูกไหมเออจริงๆอ่ะถ้ากฎหมายมันแข็งแรงพอและผู้ใช้กฎหมาย ซื่อสัตย์เที่ยงธรรมมากพอมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ให้ทำให้คนคิดว่าเฮ้ยกฎหมายมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ว่ะ ฆ่าไปเลยฆ่ามันเลยมันควรมันฆ่าคนตายมันควรตายอะไรเงี้ยเนาะเออซึ่งซึ่งมันก็เลยทำให้คน โหยหาเอ่อ การลงโทษแบบปาดคอฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นึกออกไหม เออนั่นแหละเป็นเพราะว่ากฎหมายไม่แข็งแรงพอ และผู้ใช้กฎหมายไม่ซื่อสัตย์ นะฮะเอออย่างที่เราเห็นทุกปัจจุบันนี้ เนาะนั่นแหละนะครับ เนาะน่าเศร้าน่าเศร้า เนาะคดีทุกคดีมันเนี่ยอย่างที่คนเห็นฆ่าคนหรือค้าประเวณี เนี่ยลัทธิอะไรเงี้ยทุกวันเนี้ยในสังคมบ้านเราเนี่ยเรายังเห็นอยู่เลยอะ <laughs> ไอ้ยิ่งไอ้ลัทธิอะไรเงี้ยคือเยอะมากทุกคนนึกออกปะ อืม เฮ้ย นั่นแหละทุกคน เราก็หวังว่ากลไกของเวลา มันจะ นำพา ไอ้พวกเห็นแก่ตัวนี้ไปเนาะแต่ก็นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นะครับผมในเมื่อคนชั่วยังครองเมืองเราก็ไม่ เราก็ได้แต่คาดหวังว่าสักวันหนึ่งกาลเวลา จะ ขจัดคนเหล่านี้ไปแต่ก็นั่นแหละถ้ามันไม่มีการ ลุกขึ้นมาสู้เหมือนที่เซินหวานทำเมื่อไหร่เราจะได้เห็นนึกออกปะเออเราจะรอเวลาจริงๆเหรอแล้วไอ้คนที่มันทำชั่วอยู่แล้วแล้วมันก็สืบทอดต่อไปต่อไปมันก็ทำต่อไปนึกออกปะเออจริงๆแล้วมันมันก็ต้องสักวันหนึ่งอะอืม นั่นแหละทุกคน มันมันมนุษย์อะเนาะจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันก็คือทำให้เห็นความโลภของมนุษย์ความใจดีของมนุษย์ทุกอย่าง อารมณ์ทุกอย่างเนาะตัดสินหนึ่งทีผิดตลอดไปตัดสินผิดคือผิดตลอด เนาะเออมันก็เลยเนี่ยอย่างคุณชายสามที่ เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยคือความชั่วก็เลยตั้งตัวเองเป็นสวรรค์ในการที่จะนะตัดสิน แล้วฆ่าอะไรเงี้ยเนาะเออนั่นแหละ รวมถึงไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ศิษย์พี่ใหญ่ของเขาอะที่ ไอ้ไอ้นี้ก็ feel แบบบริจาคร่างกายปะเออถ้าปัจจุบันนี้ก็คือแบบว่า คนที่แบบเกิดอุบัติเหตุมาแล้วแบบ ยังไงอะเสียชีวิต แล้วแต่ว่าเฮ้ยอวัยวะยังใช้งานได้บริจาคอะไรเงี้ยบริจาคใช่ไหมแต่เนี้ยไปคิดแทนคนอื่น ไปคิดแทนเขาว่าไอ้นี่มันใกล้จะตายแล้วอะแล้วเมียกู ถึงแม้เขาเออลุ่มหลงใช่ไหมเขาคิดว่าจะไปใส่เมียเขาแต่เขาแบบ ไปคิดแทนเขาว่าเฮ้ยไอ้คนคนนี้ไม่อยากมีชีวิตตัวต่อแล้วอะมันป่วยขนาดนี้แล้วมันใกล้ตายแล้วก็ไปเอาหัวใจมันมาใช้เลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้นึกออกไหมเออ เนาะการบริจาค ร่างกายการบริจาคอวัยวะนี่ โอ้โห เนาะมันต้องยินยอมอะไม่ใช่อยู่ๆมึงจะไปตัดสินแทนคนนึกออกไหมเออนะครับนึกออกไหม นะฮะอ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะมันเป็นซีรีส์ที่เอาจริงพิสูจน์ด้วยผลงานเนาะอันเนี้ยจริงๆไม่ต้องอะไรมากเลย ทำดีทุกตอนไม่ปล่อย airtime แบบให้โล่งอะไรทั้งสิ้นเนาะ story ความรักก็มี เนาะการสืบคดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มข้อเอาไปเลย นะครับ เออมีมีทุกอย่าง เนาะคุณอยากได้ชิลๆอยากได้แบบเอ๊ะอะขำฟินมีหมดเนาะคือเอาเป็นว่าเขา ให้ความสำคัญกับทุกบทแล้วกันเนาะโผล่มาไม่ไม่มีฉากไหนที่ทำให้ฉันรู้สึกง่วงอ่ะ <laughs> นึกออกไหมมันดูมันดูได้ตลอดเออมันดูได้ยาวๆเนาะมันได้คิด เนาะเออคือบทอย่างที่บอกบทมันมีความซับซ้อนมันทำให้เราแบบเห็นหมดอ่ะเห็นแล้วแบบโอ้ยคิดไปเรื่อยเนี่ยเอาคุณลองดูดิถ้าเราเดาโอ้โหเดาออกทะเลบ้างถูกบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนี่แหละคือความสนุกของซีรีส์เรื่องนี้ไว้แบบเราได้เดา เนาะเดาถูกเดาผิดเดาถูกก็อืม หน้าบานเดาผิดก็โอ้ <laughs> นึกออกไหม นะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับซีรีส์เรื่องบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณนะครับผมสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บไซต์ iq dot com นะครับผมมีทั้งเวอร์ชัน ซับไทยแล้วก็พากย์ไทยนะครับผมฝากทุกคนไปติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับผมนะก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันคลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันคอนเทนต์ต่อไปสวัสดีครับ